นี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับครูบาอาจารย์ ครับผมถ่ายทั้งหมดก็ 49 องค์ แต่บางทีก็อาจจะมีการถ่ายผิดพลาดไปด้วย เพราะว่าก็ มันงงถ่ายไปถ่ายมาแล้วมันก็งงก็เลยจะแบบป่านนี้ก็คือองค์ ที่เท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบเลยแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงลำดับที่ไว้ ครับเหรียญหลวงพ่อเงิน จอบเล็กวัดบางคลานทั้งหมดผมถ่าย 49 องค์ถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากัน ครับ ก็ถ่ายลงลำดับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็บางทีก็ถ่ายผิด ถ่ายซ้ำก็มีก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่า โดยหลักๆแล้วจะถ่ายแค่ 49 องค์เท่านั้น ครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนี่คือจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เป็นพระที่ผม สะสมมาแล้วก็พยายามถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันเจตนาหลักก็คือแบบอยากให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูพระเป็น มีพระศึกษาดูพระได้ ดูพระขาดอย่างนั้นเลยครับเจตนาหลักก็มีเพียงเท่านี้ ครับ ก็ถ่ายให้ได้ดูกันมาจนกระทั่ง หมดแล้ว ทั้งหมดที่คัดไว้ก็น่าจะ 49 องค์ ครับก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ที่จะ พยายามถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษา พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์จอบเล็กกัน ครับ ก็กรุณาดูกรุณาชมกรุณาแบบ จดจำพิมพ์จดจำเทคนิคจดจำอะไร ยังไงก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์จะต้องศึกษาเองนะครับ ว่าแท้เก๋อะไรยังไงเพราะฉะนั้นก็ทุกวันนี้เทคโนโลยีพระ แบบเจริญมีการเรียนแบบกันแต่ถึงเรียนแบบยังไงถึงจะ5ดาวในสายตาผมเสียนข้างถนนก็เชื่อว่า ยังไม่ได้นะครับครูบาอาจารย์เพราะว่าผมยังดูขาดครับ เพราะว่าองค์ประกอบต่างๆในเนื้อได้เนื้อถึงและธรรมชาติของความเก่าอะไรต่างๆเนี่ย ระหว่างของแท้กับของจริงมันมีเนื้อที่แบบว่าผิว มีความเนียนมีความละเอียดต่างกันค่อนข้างออกจะเยอะนะครับผมว่า เพราะฉะนั้นไอ้คนที่จะไปเรียนแบบธรรมชาติมันเรียนแบบลำบากนะครับเพราะว่าธรรมชาตินั้น มันเสกสรร ปั้นแต่งมักจะไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราดูได้ว่าพระที่เรียนแบบถึงจะ ระดับที่ว่า5ดาวก็ยังดูห่างนะครับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ลองดูเองลองศึกษาเองจากศูนย์พระเครื่อง ARL หรือศูนย์พระอื่นๆมาประกอบกันดูนะครับ จะสามารถแยกพิมพ์แยกอะไรต่างๆได้แต่พิมพ์หลักๆผมเชื่อว่าทุกพิมพ์น่าจะมา จากพิมพ์เดียวกันอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคเก่าๆท่าน เคยพูดกับผมว่าหลวงพ่อเงินทุกแตกออกมาจอบเล็กนี่แตกออกมาจากพิมพ์เดียวกันทั้งหมด ผมก็มีความเชื่อนะครับ เพราะว่าฟอร์มพระ อะไรลักษณะพระความลึกช่วงลึกอะไรต่างๆของพระเนี่ย มีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าไม่ได้เหมือนกันเพราะเป็นพระหล่อนะครับ เส้นสายลายเส้นก็ใหญ่เล็กแต่ละจุดแต่ละจุดก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จากศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ใน YouTube หรือใน Facebook หรือในที่ไหนๆต่างๆ ที่ผมก็พยายามที่จะลงไว้ ให้พ่อแม่ที่ว่าเข้าถึงให้ได้ศึกษากัน ครับจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจาก และเชียร์แรงใจให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ครับ ศูนย์พระ ARL ครับ ของเซียนข้างถนนคนนี้ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับ แล้วก็พยายามดูคลิปนะครับ บางคลิปก็อาจจะสายทำกันบ้าง แต่ก็คงไม่มากมายอะไร แต่ทั้งหมดที่ถ่ายหลักๆ ที่ผมคัดมาจากพระเกือบจะ100 องค์ที่สะสมไว้เนี่ย ทั้งหมด 49 องค์ผมถ่ายในล็อตนี้ครับ แต่คิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับครูบาอาจารย์ เพียงพอที่จะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากัน ได้ดูกัน ดูพระได้ดูพระเป็นนะครับ ดูพระขาดในสนามพระ โดยการที่จะ ศึกษาพระจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ครับสวัสดีครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับ